Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ต้องบอกว่าเห็นคลิปทีแรกเนี่ยแอบเอ๊ะคิดว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้นี่น่าคุ้นจังเลยใครกันนะ คุ้นจริงๆนะฮะแหมพอดูไปดูมาเอ้าแหมจะใครล่ะ ก็ต้าวลิสนั่นเองนะฮะต้องบอกว่าแอบย่องไปดูคอนเสิร์ตนะฮะซึ่งคอนเสิร์ตตรงนี้เนี่ยก็เป็นงาน It's All a Blur Tour นะฮะของ Drake นั่นเองนะฮะซึ่ง Drake เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นศิลปินแรปเปอร์นะฮะชื่อดังเลยนะฮะโดยต้องบอกว่า It's All Blur Tour เนี่ยถ้าสำเนียงแย่นี่ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับเป็นทัวร์นะครับที่ นำโดย Drake นะฮะแล้วก็ twenty-one Savage นะฮะเป็นแรปเปอร์จากแอตแลนตานะฮะบอกว่าจัดขึ้นเพื่อโปรโมทอัลบั้มนะฮะการร่วมงาน collab ของพวกเขานะฮะในอัลบั้มที่มีชื่อว่า Her Loss นั่นเองนะฮะซึ่งถามว่าลิซ่าไปกับใครนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าไปกับเพื่อนซี้ของเขานั่นเองนะฮะคุณ Destiny Roger นั่นเองนะฮะเจ้าของผลงานเพลง Tomboy นั่นเองนะฮะ หวังว่าเพื่อนๆคงยังจำกันได้นะฮะตอนที่น้องเอาเพลง Tomboy มาเต้นลง Lily Film จำได้ไหมฮะตอนนั้นต้องบอกเลยว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องที่แบบเปลี่ยนชีวิตของคุณ Destiny Roger เลยนะฮะถ้าจำไม่ผิดข้อมูลตอนนั้นเนี่ยคือคุณ Destiny เนี่ยสัญญาเขากำลังจะหมดนะฮะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนเลยเนาะซึ่งถ้าพูดกันตรงๆก็คือในแง่ของผลงานเพลงเนี่ย เขาก็ยังแบบไม่รู้ว่าจะไปทำงานอะไรต่อแบบจะต่อสัญญาจะแบบยังไงไม่รู้มันเป็นช่วงวิกฤตของเขาเลยนะฮะซึ่งเขาก็บอกว่าลิซ่าเนี่ยแหละเป็นคนที่เข้ามา save ชีวิตของเขาเอาไว้เลยนะฮะเพราะการที่น้องเอามาเต้นเนี่ยโอ้โหมันทำให้เกิดกระแสไวรัลนะฮะแล้วก็ทำให้คนเนี่ยไปสนใจผลงานเพลงของเขาเป็นอย่างมากเลยนะฮะเรียกได้ว่าจุดกระแสเพลงของเขาเนี่ยให้มันตุ้มแบบอย่างนี้ขึ้นมาเลยทีเดียวนะฮะซึ่งก็นี่แหละเป็นเรื่องโดยย่อๆนะฮะ <laughs> ก็ไม่ย่อนะเราไปเยอะเหมือนกันนะฮะก็นี่แหละก็เป็นลิซ่านะฮะกับ Destiny Roger นั่นเองนะฮะกำลังเพลิดเพลินเลยนะฮะกับ It's All a Blur นะฮะของ Drake แล้วก็ twenty-one Savage นะฮะอ่ะก็คือเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับในเมืองชิคาโกนะฮะรัฐอิลลินอยส์นั่นเองนะฮะต้องบอกว่าเป็นบ้านเกิดของแอดเลยนะฮะเนาะแล้วก็จะสิ้นสุดที่เมืองโคลัมบัสนะฮะรัฐโอไฮโอนะฮะนี่ก็เป็นบ้านเกิดของแอดเหมือนกันนะฮะ <laughs> บ้านเกิดในฝันของแอดนะฮะเออก็นั่นแหละไปสิ้นสุดที่โอไฮโอวันที่ เก้า ตุลาคมปี สองพั พันยี่สิบสาม นะฮะ โดยทัวร์เนี่ยจะประกอบไปด้วยทั้งหมด ห้าสิบหก วันเลยทีเดียวนะครับ ทั่วสหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดานะฮะ บอกว่าเป็นการทัวร์ครั้งแรกของ Drake นะฮะ ในอเมริกาเหนือในรอบ ห้า ปีเลยทีเดียวนะฮะ อืมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลนะ ในเรื่องของส่วนของคอนเสิร์ตถ้าข้อมูลมีผิดพลาดหรือว่าพูดไม่ครบเนี่ยแอดต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตามข้อมูลโดยย่อที่ที่หาหาดูดูมาเนี่ยมันประมาณนี้เนาะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะแอดก็ยอมรับว่าอาจจะไม่ใช่แฟนของ Drake เท่าไหร่นะฮะก็เคยฟังบ้างแบบผ่านๆอะไรประมาณนี้ครับไม่ไม่ได้แบบลึกอะไรขนาดนั้นไม่เหมือนน้องไงโหน้องนี่เราลึกเลยนะ <laughs> เรานี่เสพลึกเลยนะฮะก็ไม่ต้องห่วงนะฮะน้องมีคนดูแลนะฮะสาวทอมบอยนะฮะคือเขาไม่ใช่เป็นทอมบอยอะไรอย่างนั้นก็คือสาวเจ้าของเพลงทอมบอยนั่นแหละเออคุณเดสตินีโรเจอร์นั่นเองนะฮะก็สดใสกันทั้งคู่นะฮะดูสนุกสนานเมามันกันเลยทีเดียวกับบรรยากาศคอนเสิร์ตนะฮะก็ต้องบอกว่าลิซ่าเนี่ยเล่นให้คนดูมาเยอะแล้วไงน้องก็ขอไปเสพคอนเสิร์ตคนอื่นบ้างไปสนุกไปปลดปล่อยบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะภาพก็มีออกมาเพียงเท่านี้ในตอนนี้นะฮะไว้มีเพิ่มเติมอัปดงอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวแอดจะมาทำอัปเดตให้นะฮะหรือว่าใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเนี่ยเหมือนเดิมเลยสามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเผื่อใครที่มีข้อมูลที่มากกว่าแอดในมุมอื่นๆนะฮะจะได้แบ่งกันเสพไปนะฮะอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตอนนี้แอดไปก่อนมาทักทายยามกลางวันนะฮะสวัสดีครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.